ยิ่งมาเที่ยว ยิ่งได้ความรู้ ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดเพชรบุรี ที่นี่ห่างจากหาดชะอำเพียง 20 กิโลเมตร หากคุณชอบการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ชม ใช้ ชิม ช็อป แชร์ ชมการสาธิตงานเกษตรกรรมด้านต่างๆ การปลูกพืชหมุนเวียน การปลูกไม้ผลพันธุ์ดี การเพาะเลี้ยงไม้สวยงาม การเพาะเห็ด การทำเกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่ขนาดเล็ก การแก้ปัญหาดินที่แข็งเป็นดานที่ไม่สามารถปลูกพืชได้ด้วยหญ้าแฝก การใช้หญ้าแฝกเพื่ออนุรักษ์ดินและน้ำ การปรับปรุงบำรุงดิน การผลิตถ่านชีวภาพ การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร การเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจ แพะห้วยทราย ไก่เขียวห้วยทราย ตลอดจนการศึกษาต้นแบบการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าไม้ การเพาะขยายพันธุ์สัตว์ป่าเพื่อปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ที่นี่มีสิ่งน่าสนใจมากมายให้คุณได้ท่องเที่ยว เก็บเกี่ยวความรู้แบบเพลินๆ ใช้ความรู้ที่ได้ไปปรับประยุกต์ใช้ และพัฒนาอาชีพในรูปแบบของคุณ แล้วไปพักผ่อนหย่อนใจ ชิมกาแฟและเครื่องดื่มหลากหลาย จากร้านกาแฟห้วยทรายคอฟฟี่ ที่มีสูตรเฉพาะตัว ใช้เมล็ดกาแฟจากกลุ่มเกษตรกรแปรรูปกาแฟดอยน่านคอฟฟี่บีน อำเภอปัว จังหวัดน่าน และอาหารรสชาติอร่อย ราคาถูก พร้อมให้คุณได้ฝึกอาชีพ ด้านการทำอาหารแบบจับมือทำ บอกทุกสูตร ทุกวิธีการ ช้อปปิ้งสินค้าเกษตรหลากหลาย ผลิตภัณฑ์หัตถกรรมสวยๆ และพันไม้นานาชนิด จากกลุ่มเกษตรกร กลุ่มอาชีพที่เป็นผลสำเร็จจากเกษตรทฤษฎีใหม่ขั้นที่ 1 และ 2 พัฒนาสู่ขั้นก้าวหน้าขั้นที่ 3 โดยตรง เมื่อคุณมาแล้ว คุณจะได้ทั้งความรู้และความเพลิดเพลิน อย่าลืม แชร์เรื่องราวดีๆ จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายไปสู่คนที่คุณรัก ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายเป็นหนึ่งใน 6 ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นในภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศไทย เพื่อเป็นสถานที่ศึกษา ค้นคว้า ทดลองวิจัย หาแนวทางการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ตลอดจนการแก้ไขปัญหาความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการสร้างอาชีพ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎร โดยบูรณาการหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง เข้ามาร่วมกันดำเนินงาน และอำนวยความสะดวกในการให้บริการประชาชน ในรูปแบบ One Stop Service เบ็ดเสร็จครบวงจรณจุดเดียว จัดแสดงผลสำเร็จของการศึกษา ค้นคว้า ทดลองวิจัย ไว้ในลักษณะพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต ให้เข้ามาเรียนรู้ดูต้นแบบการพัฒนาในพื้นที่ปฏิบัติงานจริง ภายในศูนย์ศึกษาการพัฒนา โดยมีแนวพระราชดำริ การจัดตั้งศูนย์ และการดำเนินงานในรูปแบบที่แตกต่างกันไปตามแต่ละภูมิภาค ภูมิประเทศทางภูมิศาสตร์ ภูมิประเทศทางสังคมศาสตร์ วัฒนธรรม ประเพณี แนวคิด วิถีชีวิตของพื้นที่นั้นๆ ดังเช่นที่ห้วยทรายจังหวัดเพชรบุรี อดีตเคยเป็นพื้นป่าขนาดใหญ่ ในเขตพระราชนิเวศมฤคทายวัน มีสัตว์ป่านานาชนิดอาศัยอยู่ โดยเฉพาะฝูงเงื้อทรายที่ชอบมากินน้ำตามลำห้วย จึงถูกขนานนามว่าห้วยทราย หลังปีพุทธศักราช 2468 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต จากพื้นป่าที่ประกาศไว้เป็นเขตอภัยทานสัตว์ มีราษฎรเข้าไปบุกรุกแผ้วถาง สร้างที่ทำกินพื้นใหญ่ ป่าจึงถูกทำลายกลายเป็นไร่สับปะรด มีการใช้สารเคมีปริมาณมาก ขาดการบำรุงดูแลรักษาดิน ในช่วงฝนตก หน้าดินเกิดการชะล้างพังทลาย ขณะที่ยามฝนแล้ง ดินเกิดการจับตัวแน่นแข็งจนเป็นดาน ทำให้ไม่สามารถเพาะปลูกพืช สร้างผลผลิตได้อีกต่อไป ห้วยทรายจึงกลายเป็นพื้นที่แร้นแค้น แสนกันดารนับจากนั้น วันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2526 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตร เห็นสภาพปัญหาของพื้นที่ห้วยทราย ได้ทรงมีพระราชดำรัสความตอนหนึ่งว่า พื้นที่นี้มีความเสื่อมโทรม ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล เกรงว่าหากปล่อยทิ้งไว้ จะกลายเป็นทะเลทรายในที่สุด ให้พัฒนาพื้นที่นี้เป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาด้านป่าไม้อเนกประสงค์และเกษตรกรรม ให้ราษฎรที่ทำกินอยู่เดิม มีส่วนร่วมดูแลรักษาป่าไม้ ได้ประโยชน์ และอาศัยผลผลิตจากป่าไม้ โดยไม่ต้องบุกรุกเข้าทำลายป่าไม้อีกต่อไป ให้พัฒนาพื้นที่ส่วนหนึ่ง ในเขตพระราชนิเวศมฤคทายวัน เป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อทำการศึกษา ค้นคว้า ทดลองวิจัย และเปิดให้ประชาชนได้เข้ามาเรียนรู้การพัฒนาในด้านต่างๆ ได้แก่ การอนุรักษ์ดินและปรับปรุงบำรุงดิน การอนุรักษ์และพัฒนาแหล่งน้ำ การอนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพป่า การสร้างอาชีพและการผลิตอาหาร การสนับสนุนส่งเสริมการผลิตและการช่วยเหลือด้านการตลาด รวมถึงด้านพลังงานทดแทน การดำเนินงานด้านการพัฒนาดินในยุคแรก สภาพดินมีลักษณะจับตัวเป็นผนึกแน่นและแข็ง ไม่สามารถใช้เครื่องจักรที่ทันสมัยขุดเจาะลงไปได้ จำเป็นต้องใช้เครื่องมือสกัดดินดานให้เป็นหลุม แล้วนำดินดีที่มีธาตุอาหารใส่ลงไปเพื่อปลูกหญ้าแฝก ซึ่งจะหยั่งรากลึกลงไป ทำให้ดินดานแตกเป็นร่อง เกิดช่องว่าง น้ำและอากาศซึมผ่านลงสู่ใต้ดินได้ สร้างความชุ่มชื้น และก่อเกิดกระบวนการย่อยสลายของจุลินทรีย์ จากการตัดใบหญ้าแฝกมาคลุมผิวดิน เกิดการสร้างหน้าดินขึ้นมาใหม่ และกักเก็บไว้ด้วยแนวหญ้าแฝก พื้นที่ดินที่แข็งเป็นดาน จึงสามารถใช้เพาะปลูกพืชได้อีกครั้ง การนำหญ้าแฝกมาใช้เพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำ มีรูปแบบการปลูกที่แตกต่างกัน ตามการใช้ประโยชน์และลักษณะพื้นที่ อาทิ การปลูกตามแนวระดับขวางพื้นที่ลาดชัน เพื่อลดความเร็วของกระแสน้ำ ช่วยดักและเก็บกักตะกอนที่เกิดจากการชะล้างหน้าดิน การปลูกริมบ่อน้ำ เพื่อป้องกันไม่ให้ดินขอบบ่อพังทลาย การปลูกร่วมกับพืชในแปลงเกษตร เพื่อเก็บรักษาความชุ่มชื้น และการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆ เพื่อเพิ่มธาตุอาหารในดิน ตลอดจนการสร้างฝายชะลอน้ำ คันดินกั้นน้ำ และคันดินเบนน้ำ เพื่อกักเก็บน้ำและสร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นดินได้ยาวนานขึ้น การอนุรักษ์และพัฒนาแหล่งน้ำตามแนวพระราชดำริ โดยสร้างพื้นที่กักเก็บน้ำเพื่อแก้ปัญหาความแห้งแล้ง ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ได้แก่อ่างเก็บน้ำห้วยตะแปด บ่อพักน้ำเขากระปุก อ่างเก็บน้ำห้วยทราย พร้อมทั้งจัดวางระบบเครือข่ายอ่างเก็บน้ำหรืออ่างพวง เชื่อมต่อท่อส่งน้ำถึงกัน โดยมีอ่างเก็บน้ำห้วยไทรงาม ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่อยู่นอกพื้นที่โครงการทางตอนบน คอยส่งน้ำมาเติมให้กับอ่างเก็บน้ำในพื้นที่โครงการที่อยู่ตอนล่าง ทำให้สามารถบริหารจัดการน้ำเพื่อสนับสนุนกิจกรรมด้านต่างๆของศูนย์ และการทำเกษตรของราษฎรในพื้นที่ได้อย่างเพียงพอตลอดทั้งปี ป่าธรรมชาติบนเขาเสวยกะปิ คือตัวอย่างการปลูกป่าด้วยระบบภูเขาป่าหรือป่าเปียกตามแนวพระราชดำริ และเป็นวิธีการปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูก เริ่มจากการสร้างบ่อพักน้ำบนยอดเขา แล้วปลูกต้นไม้ไว้รอบๆ จากนั้นสูบน้ำจากอ่างเก็บน้ำด้านล่าง ขึ้นไปยังบ่อพักน้ำบนยอดเขา แล้วทำระบบกระจายความชุ่มชื้นให้ทั่วพื้นที่ ต้นไม้เจริญเติบโต ผลที่ร่วงหล่น เจอความชื้นที่เหมาะสม เมล็ดเกิดการงอกและเจริญเติบโตขึ้นเองตามธรรมชาติ ทั้งยังช่วยป้องกันไฟป่าไปด้วย สำหรับพื้นที่ด้านล่าง ใช้วิธีการปลูกป่า 3 อย่างได้ประโยชน์ 4 อย่าง ได้แก่ไม้มีค่าหรือไม้ดั้งเดิม ไม้โตเร็ว ไม้ผล เพื่อให้ราษฎรในพื้นที่ได้เข้ามาใช้ประโยชน์และอาศัยผลผลิต ควบคู่กับประโยชน์อย่างที่ 4 คือการอนุรักษ์ดินและน้ำ ช่วยฟื้นคืนผืนป่าให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง รวมทั้งการสร้างความสมดุลให้กับผืนป่า ด้วยการเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์สัตว์ป่าที่ไม่ดุร้าย เพื่อปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ โดยเฉพาะเนื้อทราย สัตว์ป่าประจำถิ่น พร้อมเปิดเป็นสวนสัตว์ เพื่อให้ประชาชนเข้ามาชมและศึกษาเรียนรู้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เป็นกิจวัตรประจำของเจ้าหน้าที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทราย ในการลงพื้นที่ไปเยี่ยมเยียนเกษตรกรหมู่บ้านรอบศูนย์ ในพื้นที่ 4 ตำบล 29 หมู่บ้าน ของอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเป็นเป้าหมายการเผยแพร่ขยายผลสำเร็จจากการศึกษาค้นคว้าทดลองวิจัยของศูนย์ โดยมีการติดตามดูแล สอบถามปัญหา และให้ข้อแนะนำในการสร้างอาชีพ การทำเกษตรกรรม ตลอดจนให้การสนับสนุนพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ ปัจจัยการผลิตต่างๆ การรวมกลุ่มอาชีพในชุมชน ตลอดจนส่งเสริมสนับสนุน โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ในโรงเรียนหมู่บ้านรอบศูนย์ และโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ทุกวันจะมีเกษตรกร คณะบุคคล และประชาชนทั่วไป เดินทางเข้ามาที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทราย เพื่อศึกษาเรียนรู้จากแปลงสาธิตงานในพื้นที่จริง ตลอดจนเข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรต่างๆ ซึ่งล้วนเป็นความรู้ที่มีประโยชน์ สามารถนำไปทำตามได้ ทั้งการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น เทคโนโลยีต่างๆ การวางแผนด้านการผลิต เพื่อให้ได้ผลผลิตสม่ำเสมอต่อเนื่อง ในรูปแบบของการตลาดนำการผลิต การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรเพื่อเพิ่มมูลค่า เช่น แปลงสาธิตการปลูกผักบุ้งหมุนเวียน โดยปลูกวันละแปลง เก็บวันละแปลง จำหน่ายวันละแปลง กำหนดขนาดแปลงกว้าง 1 เมตร ยาว 4 เมตร ใช้เมล็ดพันธุ์ 100 กรัม ได้ผักบุ้ง 9 กิโลกรัม อายุการเก็บเกี่ยว 19-24 วัน ใช้แปลงปลูก 24 แปลง ปลูกวันละ 1 แปลง ครบ 20 วัน เริ่มเก็บผักบุ้งจากแปลงแรกไปวันละ 1 แปลง พื้นที่ 1 งาน เวลา 1 เดือน มีรายได้ไม่ต่ำกว่า 5,000 บาท แปลงสาธิตการปลูกอ้อยคั้นน้ำพันธุ์สุพรรณบุรี 50 แบบหมุนเวียน ส่งเสริมการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร และการวางแผนการปลูก เพื่อให้ผลิตน้ำอ้อยจำหน่ายได้ทุกวัน อ้อย 1 ลำ จำหน่ายราคา 4-5 บาท แต่ผลิตน้ำอ้อยได้ 900 ซีซี ขายแก้วละ 10 บาท ได้ 3 แก้วเป็นเงิน 30 บาท จากอ้อย 1 ลำ โดยปลูกเดือนละ 1 รุ่น 40 หลุม ครบ 10 เดือน เริ่มเก็บเกี่ยวจากรุ่นแรกที่ปลูกไปเดือนละ 1 รุ่น พื้นที่ 1 ไร่ เวลา 1 ปี มีรายได้ถึง 90,000 บาท แปลงไม้ผลพันธุ์ดี เป็นแปลงสาธิตการเลือกปลูกพันธุ์ไม้ผลราคาสูง เป็นที่นิยมของผู้บริโภค มีวิธีการปลูกและดูแลง่าย เหมือนไม้ทั่วไป เน้นปลูกแบบหลากหลาย เก็บผลผลิตได้ทุกฤดูกาล สร้างรายได้ให้มากกว่า 1 ช่องทาง จำหน่ายทั้งผลและกิ่งพันธุ์ โดยจำหน่ายในราคาที่ดี และเป็นราคาที่ถูกสำหรับผู้บริโภคในราคาเดียวกัน แต่เป็นราคาที่สูงสำหรับเกษตรกร เน้นจำหน่ายจากตลาดรอบตัว ลดการพึ่งพาพ่อค้าคนกลาง ผู้บริโภคได้สินค้าที่มีความสด อร่อย ซื้อได้ในราคาถูก วิธีการนี้จะเป็นการโฆษณาสินค้า ให้สินค้าขายได้ด้วยตัวของสินค้าเอง แปลงสาธิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่ขนาดเล็กจำนวน 5 ไร่ ต้นแบบการบริหารจัดการพื้นที่และน้ำ เพื่อการเกษตรในที่ดินขนาดเล็กให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางดำเนินงาน สร้างความยั่งยืน วางแผนสร้างผลผลิตที่หลากหลายต่อเนื่องแบบรายวัน รายสัปดาห์ รายวงรอบ รายเดือน และรายปี เพื่อให้เกษตรกรมีรายได้ที่แน่นอน รวมทั้งมีการนำนวัตกรรม และเทคโนโลยีมาใช้ในกระบวนการผลิต เพื่อลดต้นทุนและแรงงาน เป็นแบบอย่างให้เกษตรกรนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ทำกินของตนเอง อาคารจำหน่ายสินค้าบริเวณด้านหน้าศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายแห่งนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานชื่ออาคารว่า บวรพัฒนพันธ์ ซึ่งหมายถึงอาคารที่เป็นแหล่งผลิตภัณฑ์อันเจริญและเป็นเลิศ ที่นี่เป็นศูนย์กลางการจำหน่ายผลผลิตของเกษตรกรในพื้นที่หมู่บ้านรอบศูนย์ ตลอดจนกลุ่มอาชีพในภูมิภาคต่างๆ เพื่อเป็นต้นแบบของการพัฒนา ด้านการส่งเสริมการตลาด ให้กับเกษตรกรแบบไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง ได้ประโยชน์สูงสุด ทั้งเกษตรกรผู้ผลิต และประชาชนผู้บริโภค ทั้งยังช่วยลดภาระค่าครองชีพ ยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนทั่วไป ได้บริโภคและใช้สินค้าคุณภาพดี ราคาถูก โดยเปิดให้บริการทุกวัน ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักในการดำเนินงาน ทำให้ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายในวันนี้ มิใช่เป็นเพียงแต่สถานที่ศึกษาดูงานที่ได้จากการศึกษาค้นคว้าทดลองวิจัย เฉกเช่นภาพจำในอดีตอีกต่อไป ทฤษฎีใหม่ 3 ขั้นตอนที่สืบสานนำมาซึ่งรูปธรรมในการพึ่งพาตนเองภายในครอบครัว เกิดสังคมที่พึ่งพาอาศัยกัน สามารถไปต่อซึ่งการพัฒนาความก้าวหน้าทางอาชีพอย่างแท้จริง รักษาแนวพระราชดำริด้านการพัฒนาทุกด้าน ทั้งดิน น้ำ ป่า วิชาการทำกินทางการเกษตร ที่ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้ และมีการต่อยอดขยายผลจากรุ่นสู่รุ่น จากครอบครัวสู่สังคม แบ่งปัน เปลี่ยน ปรับ ให้เข้ากับยุคสมัยตามตลาด ตามวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไป สามารถนำมาปรับใช้ในการปฏิบัติ และพัฒนาได้อย่างยั่งยืน สืบสานงานทฤษฎีใหม่ รักษาไว้ซึ่งองค์ความรู้สู่การปฏิบัติ ฟื้นดิน คืนป่า พัฒนาคุณภาพชีวิต และต่อยอดการพัฒนาสู่ความยั่งยืนตามวิถี ที่นี่ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดเพชรบุรี ยินดีต้อนรับ